อยู่บนเวทีไม่เคยกลัวอะไรเลย คิดอย่างเดียวว่าตุ้มต้องชนะ แม้กระทั่งอาบเลือดตุ้มก็ยังไม่กังวลเลย พอเวลาผ่านไปเดินไปไหนก็จะไม่ค่อยมีใครรู้จักสักเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าจากเมื่อก่อนเป็นนักมวยตอนนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ คนก็จะลืมๆไปบ้าง ตอนนี้คือเปิดค่ายมวยอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการค่ะ มาช่วงปีนี้แล้วค่ะที่เราประสบปัญหา เพราะว่าโควิด สิบเก้า เราก็ต้องถูกสั่งปิดค่าย สวัสดีค่ะ ตุ้ม Parinya นะคะ ถ้าย้อนกลับไปสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้ว คนเขาก็จะเรียกว่า Beautiful Boxer ตอนนี้ก็เปิดค่ายมวยชื่อว่าน้องตุ้มมวยไทยยิมค่ะ ตุ้มเรียนรู้ศิลปะการชกมวยเนี่ยจากคุณพ่อแค่นิดเดียว พ่อไม่สอนให้ เพราะพ่อรู้ว่าลูกพ่อเป็นอะไร ตุ้มก็แค่แอบพกพักรักจำ และทีนี้ไปเที่ยวงานวัดอยากไปดูเพื่อนชก แล้วก็มีคนมาท้าชกกับเรา มันก็น่าลองดูนะ แล้วไฟแรกเนี่ยชนะน็อกด้วย พอหลังจากนั้นก็เข้าค่าย ก็การที่ตุ้มเป็นผู้หญิงข้ามเพศบนสังเวียนของลูกผู้ชาย มันเป็นอะไรที่ยากมากๆอะตุ้มกล้าการันตีเลยว่าไม่มีใครอยากที่จะแพ้ตุ้ม ต้องถูกพี่เลี้ยงด่า ถ้ามึงแพ้กะเทยมันก็เลิกมวยไปเหอะ มันก็กลับบ้านไปเลี้ยงคงเลี้ยงควายเลย ตุ้มก็บอกเดี๋ยวเจอกันบนเวที เพราะสิ่งเดียวที่ตุ้มคิดคือ ตุ้มอยากจะเอาชนะ ยกที่ห้าเป้งอุ้ยขอกระจกฉันหน่อยได้ไหม ส่องดูหน้าก่อนก่อนที่จะได้รับการชูมือ ชั่วโมงนั้นฉันไม่รู้หรอกว่าฉันชนะมวยหรือชนะอะไร แต่ฉันรู้สึกว่าฉันแบบได้รับมงกุฎในค่ำคืนนี้ เป็นรางวัลใหญ่เลยเนี่ย คือเป็นแชมป์ เค วัน ของยุโรป หนังสือพิมพ์ประโคมข่าว ทีวีประโคมข่าว และด้วยตอนนั้นที่เรากดดันว่าเราจะต้องแก้ผ้าขึ้นชั่งน้ำหนัก แล้วมีกล้องคอยมาจับซูมอย่างเงี้ย ร้องไห้ค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตมีความคิดที่จะเปลี่ยนจากเพศชายเป็นเพศหญิงเนี่ย ไม่เคยท้อเลยค่ะ เริ่มเก็บเงินเรื่อยมา และอายุ สิบเจ็ด พ่อกับแม่ก็เลยยอมเซ็นยินยอมให้ ตุ้มถึงได้รับการผ่าตัดแปลงเพศ หลังจากผ่าตัดมาแล้วเนี่ยก็คือขึ้นเวทีลุมพินีราชดำเนินอ้อมน้อยไม่ได้ กฎกติกาของเขามีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว แต่ก็มีแอบคิดบ้างเล็กน้อยว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนเราก็เคยขึ้นไปยืนบนนั้นอย่างแบบสง่าผ่าเผยนะ ทำไมตอนนี้เราขึ้นไปไม่ได้ล่ะ ตุ้มก็ต้องไปหาชกต่างประเทศเท่านั้น เขาเรียกตุ้มว่ามิส คือเป็นนางสาว ต่อให้เป็นนักชกผู้หญิงเนี่ย เขาไม่กลัวที่จะชกกับตุ้ม
เกิดเป็นหญิงอ่อนช้อยจะไม่ ปล่อยให้ข่มเหง
เรื่อง Beautiful Boxer ทำกับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ทีแรกอะตุ้มกลัวนะ เพราะว่าการทำหนังเนี่ยมันจะต้องเปิดทุกแง่ทุกมุม พอเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกได้ เพราะว่านี่แหละมันเป็นชีวิตของฉัน
Because of the pandemic, many L G B T Q I Filipinos lost their jobs.
And the unemployment is higher among L G B T I Q people in Cambodia.
In Indonesia. Salon workers, sex workers, and street performers have no income and they really need to be helped.
บริษัททัวร์อยู่ประเทศลาวปัจจุบันนี้แม่นปิดโตหมดเลย แม่ค้าชาวขายเมืองท่องเที่ยวเนาะ อ่า บ่สามารถขายเครื่องได้แล้วก็บ่มีรายได้
ด้วยย่านสีลมซอยสี่อ่ะมันเป็นย่านท่องเที่ยวอะครับเครื่องบินมันไม่บิน เพราะฉะนั้นมันไม่มีนักท่องเที่ยวแน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าหายไป
ค่ะปัจจุบันนะคะเราก็เปิดค่ายมวยมาได้ประมาณ ห้าหก ปีแล้วค่ะ คนที่มาซ้อมเนี่ยก็จะเป็นแฟนคลับก็ทั้งต่างชาติแล้วก็ทั้งคนไทย เหมือนรู้จักสื่อรู้จักอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยค่ายน้องตุ้มอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วเขาก็ตามมากัน ก็ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยพอเขาปิดประเทศเนี่ยแน่นอนว่าลูกค้าต่างชาติต้องหายไปอยู่แล้ว ช่วงนั้นเป็นอะไรที่เงียบและซบเซามาก เคว้งเคว้งแต่ทำยังไงได้อะเราต้องเอาเงินเราที่เก็บออกมาใช้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะที่ค่ายมวยเนี่ยคือเช่าพื้นที่เขาอยู่ ก็จะมีค่าน้ำค่าไฟแหละค่ะที่ที่จะต้องจ่ายขาดทุนขาดรายได้ ก็คือกลับไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ นักมวยไปขับมอเตอร์ไซค์ส่วนครูมวยก็ไปหาก่อสร้าง กลายเป็นว่าช่วงโควิดเนี่ยรัฐบาลไม่ได้ช่วยเลยตุ้มตัวเราเองช่วยตัวเราเองหรือครอบครัวช่วยกันเองมากกว่า ปัจจุบันนี้อายุ สามสิบเก้า ค่ะ ก็กับแฟนก็คบกันมาน่าจะ เจ็ด ปีกว่าๆ เกือบ แปด ปีค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ได้คนห่างไกลกัน เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ซ้อมมวยอยู่ค่ายเดียวกัน นักมวยกับนักมวยเนี่ยย่อมเข้าใจกันดี ทุกวันเนี่ยกับแฟนก็ต้องแบบว่าหาลูกค้าให้ได้มากที่สุด ต่อให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศยังไม่เข้าอย่างเงี้ย อย่างน้อยถ้าได้ลูกค้าคนไทยก็ยังดี ก็ที่ผ่านมาที่มีคนติดเชื้อที่เชียงใหม่ล่าสุดนี้ ถามว่ากลัวไหมทุกคนกลัวแหละแล้วถามว่าแย่ไหม ตอนนี้ตุ้มว่าก็แย่ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ หรือธุรกิจอะไรหลายๆอย่าง ถ้ามันเกิดซ้ำมาอีก มันก็ต้องแย่ลง แต่สำหรับตัวตุ้มเองตุ้มไม่คาดหวังอะไรจากรัฐบาล ตุ้มจะหวังพึ่งตัวเองให้มากที่สุด แต่ถ้าเขาคิดจะช่วยจริงๆ ก็อยากให้ช่วยให้ทั่วถึง เพราะว่าผลกระทบเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะใครคนใดคนหนึ่ง หรือคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ความฝันของตุ้มก็นั่นแหละอยากมีค่ายมวยถ่ายทอดวิชาความรู้ที่เรามีเนี่ยให้กับเด็กรุ่นหลังดีกว่าปล่อยให้มันสูญหายแล้วก็ตายไปเผาไปกับเราสำหรับค่ายมวยที่วางแผนไว้ว่าจะไปเปิดที่ฉะเชิงเทราเราก็ต้องช่วยกันทำอยู่แล้วล่ะก็ถามเขาว่าเออจะไปกับฉันไหมเขาก็พูดไปบ่อยว่าเอออยากแต่งนะอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บเงินอยู่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยตุ้มก็อยากให้ทุกอย่างเท่าเทียมเสมอภาคกันไม่ว่าจะเป็นการสมรสหรือว่ากฎหมายคำนำหน้าอยากให้เท่าเทียมเหมือนบุคคลทั่วไปตอนนี้กีฬามวยเปิดกว้างนะคะตุ้มก็ทำให้เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเพศไหนๆทุกคนสามารถที่จะเล่นได้ค่ายน้องตุ้มมวยไทยยิมเนี่ยไม่มีแบบว่าแบ่งแยกแน่นอนใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะมาเยี่ยมเยียน Beautiful Boxer คนนี้ได้ตุ้มยังอยู่ที่นี่แล้วก็ยินดีต้อนรับ